โหไปดิ อะไรวะ เดิน โหอะไรวะมีแต่โง่ว่ะสัก สักทีไปวิ่ง บอกให้ออกกันนี่แม่มันไม่ออกวะ
ไอที
โห
ไอที
เดิน
ไอที แกทำอะไรของแกวะฮะเสียงดังลั่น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 นู่นไปจะถึงปากซอยอยู่แล้วมั้งทำอะไร
ในเกมดิพ่อดูดีเนี่ยมีแต่โง่ๆเนี่ย โหอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆหน่อยวะไอทีฮะ แกนี่มันหัวร้อนจนเกินเหตุจริงๆนะเว้ยฮะ ได้พ่อมาสมัยหนุ่มๆเลยมั้งเนี่ย แต่ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นลูกผู้ชาย มันต้องอย่างนี้สิวะถึงจะสมเป็นผู้ชาย <laughs> เอาพ่อไม่ยุ่งแล้วตามสบายแล้วกันพ่อแค่เข้ามาดูเฉยๆ
ไป
อย่าเสียงดังนะล่ะ
ออกดิ ออก โหออกเกมทำไมวะ
โอ้ยใครมาเช้า
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
หนูปิ๊งเองเหรอลูกไหว้พระเถอะลูก
ไหนพาร์ทเหรอพ่อ
กดตีนนะเฮีย ไหว้กูนี่แหละ กด เปล่าไม่มีอะไร หนูมาหาเจ้าทีมันเหรอลูก
ใช่จ้ะพ่อ
โอ้ยดีจังเลยเว้ยลูกกู มีขาวขาวมาหาถึงบ้านด้วย
อะไรนะพ่อ
โอ้ ไม่มีอะไรอ๋อเดี๋ยว นี่ พอดีเขาซื้อมาฝากพ่อนี่ นี่อีกนี่เอาไปสองกระป๋องเลย เอาให้เจ้าทีมันกินมันจะได้ปึกปักดึงดังปึ้งปังนึงนึง
อะไรปึ๊กปักดึงดังดึงดัง
ก็
อะไรเหรอ อะไรวะ เดี๋ยวหนูไปหาที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปดึงดังดึงดัง
โอ้ยลูกกู โอ้ยไอ้ลูกชายกูเอาดิงดังอะดิงดังอะดิงดัง
โอ้ยสวยจัง
หุยแก
เลิศเลิศเลิศ
มัสคาร่าอยู่ไหนอะ
นี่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 เฮ้ยแก แคทที่เมื่อไหร่แกจะบอกพ่อแกวะว่าแกเป็นแบบเนี้ย แกไม่อึดอัดบ้างเหรอวะ
นี่ปิง แกก็รู้ปะว่าถ้าพ่อฉันรู้อะ
ข้างนี้สิ ยังไงวะขออีกที
ป่านนี้ฉันนั่นได้ตายแง่ๆแน่
แต่สักวันอะพ่อแกก็ต้องรู้เหมือนเดิมปะ นี่นี่นี่ฉันมีลิปสติกให้ดู
อะไรอีก
อย่าเครียดอย่าเครียด
เฮ้ย หรือว่า
นี่ ทาดา
เฮ้ย
สวยปะ
แก
บอกเลยสิจึ้งมาก
อะไรยังไงเล่าสิ
นี่ฉันเพิ่งไปตำมาแกต้องรีบไปตำนะ
หุยแกงั้นฉันขอนะ
เฮ้ยไม่ได้เอามานี่
โอ๊ย
เฮ้ยไม่ได้อะเอานี่
ปิงแทงเดียวเอง
โอ้ชัดเลยไอ้ทีเฮ้ยเฮ้ยไอ้ที
พ่อ
ไม่เป็นไรนะแก
นี่โถ่เว้ย ไอ้ที แกมันสารเลวมาก ฉันอุตส่าห์คิดว่าฉันโชคดี ได้มีลูกผู้ชาย หวังจะมีคนได้สืบสกุลสุดท้าย กลับได้ตัวประหลาดอะไรมาเป็นลูกวะฮะ ฉันอับอายเขาขนาดไหน ฉันไม่ควรให้แกเกิดมาเลยจริงๆ
แล้วหนูเป็นอย่างนี้ผิดตรงไหนอะแล้วถึงยังไงหนูก็เป็นลูกของพ่อไหมอะ
แกหุบปากเลยนะ ยังจะมีหน้าถามอีกว่าผิดตรงไหนเฮ้ยนี่ แล้วนับแต่นี้ต่อไปอ่ะแกกับฉันไม่ใช่พ่อลูกกัน
ได้ แต่พอต้องการอย่างเงี้ย หนูก็ไม่ต้องอยากมีพ่ออย่างนี้เหมือนกัน
โถ่เว้ย
ค่อยๆค่ะคุณพ่อ ค่อยๆเดินค่ะ ค่อยๆนะคะ วันนี้ปิ๊งทำข้าวต้มมาให้ค่ะคุณพ่อ
ขอบใจนะลูกปิ๊งเลย ถ้าไม่ได้หนู พ่อคงแย่ นี่ถ้าพ่อมีลูกสาวกับเขาสักคน มันก็คงไม่ต้องไปลำบากหนูแบบนี้หรอกลูก
คุณพ่ออย่าพูดแบบนี้สิคะ
ปิ๊ง พ่อรู้ลูก ว่าพ่อผิดเอง พ่อผิดที่อุตส่าห์มีลูกชายกับเขาได้ทั้งคน แต่ก็ไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงมันให้เป็นผู้ชายแท้ๆได้
จริงๆคุณพ่อไม่ผิดหรอกค่ะ แต่มันผิดตรงที่คุณพ่อ ไม่ยอมรับลูกชายคุณพ่อค่ะ คุณพ่ออย่าตัดสินแค่ภายนอกเลยนะคะ ทั้งที่ ทีเขาอะเขาก็เป็นคนดีนะคะ
ผลไม้ไหมจ๊ะพี่จ๋า
เท่าไหร่จ๊ะคนสวย
20 บาทค่ะ
20 บาทแพงไปมั้ง สภาพแบบเนี้ย2 ชั่วโมง10 บาทไม่มีใครเอาเนี่ย งั้นเอางี้มะ เดี๋ยวพี่พาไปขึ้นสวรรค์จัดให้ชุดใจอีกสัก2 ดอกนะ
ไอ้หน้าปวก ไอ้บุพการีไม่สั่งสอน เอาคำพูดของแกไปพูดกับแม่ของแกนะ
เอาไอ้พวกนี้กูพูดดีๆด้วยนะ มาแช่งแม่กูเฉยเลย แบบนี้มึงต้องโดนซะนะ
เฮ้ยหยุดนะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนทำร้ายร่างกายหนูค่ะ
ที
พ่อ พ่อ พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกที ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษพ่อ พ่อต่างหาก ที่ผิดเอง พ่อเป็นคนผิดเองลูก
ที่ต่างหากที่ไม่สามารถเป็นลูกที่ดีของพ่อได้ หนูก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นนะพ่อแต่ในเมื่อหนูเป็นแบบนี้ไปแล้วอ่ะ หนูขอโทษนะคะพ่อ
ที่ฟังพ่อนะลูก แกไม่ได้ผิดอะไร แกเป็นลูกที่พ่อภูมิใจที่สุด แล้วแกก็เป็นมาตลอด แล้วเป็นมานานแล้วด้วย พี่กับพ่อเองนี่แหละ พ่อเองนี่แหละ ที่ปล่อยให้ความโง่มันบังตา จนมองไม่เห็นความดีในตัวแก ตอนนี้พ่อรู้แล้วลูก คนเราจะดีจะเลว มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แต่มันอยู่ที่หัวใจ หัวใจของคนเรา ที่จะรักดีแค่ไหน หัวใจ ที่ไม่ได้แบ่งเพศ ไม่ได้แบ่งทัศนคติ ถ้ามันจะแบ่งกันนะ มันก็แบ่งแค่ เราคิดดีหรือไม่ดีกับคนอื่นยังไงแค่นั้นแหละ พ่อถึงบอกว่าพ่อผิดเอง ที่ไม่เคยมองเห็นความดีของแก นับแต่นี้ต่อไปนะที พ่อขอให้แก เป็นตัวของแกเอง เป็นอย่างที่แกอยากเป็น ทำในสิ่งที่แกอยากทำ แล้วพ่อจะรักแกในสิ่งที่แกเป็นนะลูก
ค่ะพ่อ
ทีลูกพ่อ ลูกพ่อขอโทษลูก พ่อรักแกนะลูก
Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับ คุณพ่อของเรานะคะ ซึ่งเคที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดตัวป๊าป๊าของเคที่กันค่ะ
โอ้สวัสดีครับเฮ้ยไม่เอาพ่ออายเล่นไปเลยพ่ออาย
โอเค ค่ะ โอ้ย พ่อยิ้มหวานๆเร็ว FC รอดูเนี่ย
ครับลูกผมครับ
อีกคนหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนสาวของเคที่นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนหลอดก็เอาลิปมาให้ฉันนี่แหละฉันเขินมาก โอเค แต่ตอนนี้เราก็เข้าใจกันแล้วเนาะคุณพ่อและเพื่อนสาวของเรานะคะ
สวัสดีด้วยนะคะ FC ทุกคนคุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดี ให้พ่ออายพอแล้ว
<laughs> <laughs>